รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี ช่องวัน สามสิบเอ็ด ร่วมกับ และ พี เจ Outsourcing เค ที ดี House ภูมิใจเสนอ Flyworm หนอนน้อยผจญภัย ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อนร่วมทาง
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
ไปกันเถอะพวกเราเหล่าหนอนน้อย ออกเดินทางสู่ยอดต้นไม้กัน
เย้
ฮึบ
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 บ๊ายบายทุกคนกระดึบกระดึบ
ไปก่อนนะ พวกนายตามเราไม่ทันหรอก
กระดึบกระดึบกระดึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอ้ย เออโอ้ย
เป็นอะไรไปวินวินทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ
เฮ้อฉันเบื่อน่ะเพิ่งรู้ว่าการเดินทางไกลมันช่างน่าเบื่อขนาดนี้
ไม่เห็นจะน่าเบื่อเลยเอางี้งั้นพวกเราลองมาสลับกันเล่าถึงสิ่งที่แต่ละคนชอบดีไหม
ฉันชอบกินใบไม้ ใบไม้ที่นุ่มเหลือเกินและผลไม้ที่สุกคาต้นนะมันอร่อยจริงๆเลย มันอร่อยจริงๆเลย
น่าสนุกจังฉันเล่าบ้างสิฉันเล่าบ้างสิฉันชอบมีความฝันความฝันของฉันคือฉันอยากเป็นผีเสื้อแสนสวยบินไปชื่นชมดอกไม้สวยๆและดูดน้ำดอกไม้หวานๆ
ฉันก็มีสิ่งที่ชอบนะงานอดิเรกของฉันก็คือการที่ฉันชอบกระดึบดึบดึบยังไงล่ะ
<laughs> ตลกจังเลยหนอนบุ๊ก
ส่วนฉันชอบม้วนตัวเป็นวงกลมแบบนี้
ฉันน่ะชอบนอนมองดูผีเสื้อเผื่อจะได้เจอพ่อแม่และพี่ๆของฉันบ้าง
ฉันก็เหมือนกัน อยากถึงยอดต้นไม้ไวๆแล้ว
แต่เขาว่ากันว่า ยิ่งสูงยิ่งน่ากลัวนะ
กลัวอะไรเหรอ อะไรน่ากลัว
นกไง ยิ่งไต่ขึ้นไปสูงก็จะยิ่งเจอนก
ยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงๆด้วยอะ
ทำไงดี ฉันกลัวนก
พวกเราสัญญานะว่าจะคอยช่วยเหลือกันและกัน จนกว่าจะถึงยอดต้นไม้ ถ้าพวกเราคอยช่วยเหลือกัน แม้จะเจอนกก็ไม่น่ากลัวหรอก
ได้สิ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ทอดทิ้งกันเด็ดขาด
แน่นอน
แน่นอน
สัญญานะว่าถ้าเป็นผีเสื้อแล้ว พวกเราจะไปบินเล่นดูดอกไม้ และกินน้ำหวานจากเกสรกันด้วย
สัญญา
สัญญา
โอ้ เรามาไกลจากจุดเริ่มต้นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
บอกแล้วว่าการเดินทางสนุกจะตาย โดยเฉพาะเวลาที่เรามีเพื่อนร่วมเดินทางที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
สนุกจริงๆด้วย งั้นหัวข้อต่อไปเล่าเรื่องอะไรดีนะ เรื่องนี้ดีกว่า คือว่าตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอะนะ ฉันเคยกินใบไม้สีแดงเข้าไป แล้วก็ค้นพบว่าตัวเองไปอยู่ใต้ต้นไม้เฉยเลย โอ้ยตอนนั้นฉันเกือบโดนพวกกิ้งกือแกล้งอะแทบไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่แล้ว
มาเร็วพวกนาย ฮึบ อึบ อึบ ฮึบ
กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ
มามามา
บนต้นไม้ต้นใหญ่กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบไปให้ถึงเส้นชัย
หนทางยาวไกล หากมีเพื่อนร่วมทางก็อบอุ่นได้